มูปังทั้งปีที่ปราจีนบุรี วิหารกวนอิม อีทงเทียนไท ตั้งอยู่ที่ตำบลนนทรี อำเภอกบินทร์บุรี ภายในวิหารประดิษฐานองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม โดยช่างชาวจีนได้แกะสลักจากหยกขาวชิ้นเดียวที่ได้มาจากเหมืองในป่าลึกของเมืองนับปีตรู ประเทศพม่า โดยองค์พระโพธิสัตว์กวนอิมมีความสูง สองจุดหกสอง เมตร หนัก สองจุดแปด ตัน เมื่อรวมฐานดอกบัว ฐานมังกร และฐานแปดเหลี่ยมแล้ว จะมีความสูงรวมถึง ห้า เมตร และหนักมากถึง สิบสี่จุดสี่สาม ตัน เป็นอีกหนึ่งวัดที่สวยงามมากๆ วัดแก้วพิจิตร พระอารามหลวง ถนนแก้วพิจิตร ตำบลหน้าเมือง เป็นวัดเก่าแก่สร้างเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง โดยนางประมูลโคภา ภรรยาของขุนประมูลภักดี ต่อมาเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้สร้างพระอุโบสถเพิ่มเติมในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีลักษณะสถาปัตยกรรมและลวดลายประดับอาคาร ผสมประสานระหว่างศิลปะไทย จีน ยุโรป และเขมร นอกจากนี้ยังมีสิ่งที่น่าสนใจภายในวัด ได้แก่ พระพุทธอภัยทาน พระประธานในอุโบสถ พระรัตนสุวรรณ เป็นพระทองคำทรงเครื่อง ประดับอัญมณีปางมารวิชัย พระอุโบสถที่ฝาผนังด้านนอกมีภาพปูนปั้นตัวละครในเรื่องรามเกียรติ์ ภายในพระอุโบสถมีภาพวาดบนแผ่นผ้าเกี่ยวกับเรื่องราวในพระพุทธศาสนา ด้านหน้าพระอุโบสถมีอาคารเรียนหนังสือไทยนักธรรมบาลี เป็นอาคารคอนกรีตรูปสถูปโดมศิลปะกรีกและโรมัน ภายในโรงเรียนพระปริยธรรมจัดเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต สักการะพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่แกะสลักจากไม้ทั้งต้น นอกจากนี้ยังมีหอพระไตรปิฎกและศาลาตรีมุขที่ท่าน้ำ บรรยากาศภายในวัดร่มรื่นและเงียบสงบ วัดประทุมบูชา ตำบลศรีมหาโพธิ์ อำเภอศรีมหาโพธิ์ ภายในวัดมีท้าวเวสสุวรรณปางพ่อแก่ จึงเรียกปู่เวสสุวรรณ ประชาชนนิยมมาไหว้ขอโชคลาภและการงาน พร้อมมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สร้างอยู่ริมแม่น้ำ วัดแจ้ง ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมือง ปราจีนบุรี สิ่งที่น่าสนใจของวัดแจ้ง คือหลวงพ่อเพชร หรือชาวบ้านเรียกว่าหลวงปู่เพชร เนื่องจากดวงพระเนตรทั้งสองข้างประดับด้วยเพชรสวยงาม เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ และเก่าแก่ประจำจังหวัดปราจีนบุรี สร้างในราว พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนทั่วไป นอกจากนี้ยังมีพระธาตุวัดแจ้ง รูปทรงคล้ายพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม สักการะพระพุทธรูปหลวงปู่ดำ หลวงปู่พระครูโลกเทพอุดร และศาลาวิปัสสนา ภายในศาลาประดิษฐานสรีระอดีตเจ้าอาวาส ซึ่งไม่เน่าเปื่อย เป็นที่สักการะของประชาชนทั่วไป ตั้งอยู่กลางสระน้ำ ซึ่งเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนของประชาชนทั่วไป วัดรัตนเนตาราม หรือวัดล้านหอย ตำบลสัมพันตา อำเภอนาดี วัดล้านหอย เป็นวัดที่มีชื่อเสียงของจังหวัดปราจีนบุรี มีเอกลักษณ์ในการนำเอาเปลือกหอยมาประดับตกแต่ง สถาปัตยกรรม และงานประติมากรรมภายในวัด ทั้งวิหาร มณฑป และหอระฆัง ซึ่งเป็นผลงานของท่านเจ้าอาวาส และพระสงฆ์ภายในวัดที่นำเอาเปลือกหอยแครงที่ถูกทิ้งไว้มากมาย มาประดับจนมีความสวยงามนั่นเอง ภายในวัดจะมีพระนอนขนาดใหญ่ มีมณฑปหรือหอพระแก้วสามฤดู เป็นอาคารสีส้มแดง ตกแต่งด้วยเปลือกหอยสารพัดชนิดที่ซ้อนเรียงออกมาเป็นดอกไม้และลวดลายต่างๆ บริเวณทางขึ้นจะมีพญานาคขนาดใหญ่สองฝั่งที่ถูกตกแต่งด้วยเปลือกหอย สีเขียวสลับทอง พระพุทธาราวดีศรีปราจีน สิรินธรโลกนาถ ปราจีนบุรี ตำบลเนินหอม อำเภอเมือง ปราจีนบุรี พระพุทธาราวดีศรีปราจีน สิรินธรโลกนาค เป็นพระนาคปรกที่ใหญ่ที่สุดของไทย ตั้งอยู่ในบริเวณวันณพุทธอุทยานน้ำตกเขาอีโต้ เป็นพระพุทธรูปที่ถอดแบบจากองค์พระพุทธรูปสมัยทาราวดี โดยจะเป็นพระปางนาคปรกองค์ใหญ่ ขนาดหน้าตัก สิบสี่จุดเก้า เมตร สูงกว่า สามสิบสี่ เมตร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมือง และยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวปราจีนบุรี วัดสะมรกต ตำบลโคกไทย อำเภอศรีมโหสถ วัดสะมรกต เป็นที่ตั้งกลุ่มโบราณสถานทางพุทธศาสนาขนาดใหญ่ ที่สร้างซ้อนทับกันหลายสมัย เริ่มตั้งแต่ก่อนพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ เป็นต้นมา จนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด มีโบราณวัตถุที่น่าสนใจ อาทิ รอยพระพุทธบาทคู่สลักอยู่บนศิลาแลงที่ฝ่าพระบาทสลักรูปธรรมจักรนูนทั้งสองข้าง นับเป็นรอยพระพุทธบาทคู่ที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ใกล้กันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่พบพระพุทธรูปและโบราณวัตถุเป็นจำนวนมาก สักการะพระพุทธชินราชจำลองประธานอุโบสถที่สร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลัง และจังหวัดปราจีนบุรีได้ใช้เป็นสถานที่จัดงานมาฆปูรมีศรีปราจีนเป็นประจำทุกปี วัดโคกอู่ทอง ตำบลหนองแก้ว อำเภอประจันตคาม วัดโคกอู่ทอง ตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองแก้ว อำเภอประจันตคาม โดดเด่นด้วยมณฑปที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมตะวันตก แฝงด้วยรายละเอียดทางธรรมะ ซึ่งมีความสวยงามอลังการไม่เหมือนวัดทั่วไป และมณฑปแห่งนี้นี่เองที่เป็นสถานที่เก็บรักษาร่างอันไม่เน่าเปื่อยของหลวงพ่อโสรส อดีตเกจิอาจารย์ชื่อดังสายเครื่องรางของขลังของวัดโคกอู่ทองอีกด้วย วัดเทวบุตร ตำบลรอบเมือง อำเภอเมือง วัดเทวบุตร เป็นวัดเล็กๆในชุมชน ตำบลรอบเมือง นมัสการพระพุทธไสยาสน์ที่งดงาม บรรยากาศในวัดเงียบสงบ ร่มรื่น เหมาะกับการเจริญสติ ปฏิบัติธรรม มีค้างคาวแม่ไก่ในตอนกลางวันเป็นจำนวนมาก วัดแจ้งเมืองเก่า ตำบลประจันตคาม อำเภอประจันตคาม ที่นี่เป็นที่ตั้งของท้าวเวสสุวรรณที่สูงที่สุดในโลก มีความสูงเฉพาะองค์ไม่รวมฐาน สิบห้าจุดห้าเก้า เมตร ตั้งอยู่ลานกลางแจ้งด้านหลังวัด ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เป็นเทพผู้ปกป้องรักษาพระพุทธศาสนา เป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ คอยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากชีวิตมนุษย์ และเป็นเทพเจ้าแห่งความโชคลาภอีกด้วย วัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ จุดเด่นภายในวัดคือต้นโพศรีมหาโพธิ์ เป็นต้นโพขนาดใหญ่ ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นหน่อจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้จากพระพุทธคยาประเทศอินเดีย ซึ่งนำเข้ามาปลูกเป็นต้นแรกเมื่อประมาณ สองพัน ปี ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดปราจีนบุรี นอกจากนี้ยังมีเจดีย์บรรจุอัฐิหลวงพ่ออิฐ อดีตเจ้าอาวาสรูปแรก ย่อมุมไม้สิบสอง มีลายปูนปั้นสวยงามมาก สักการะพระพุทธรูปจำลองของหลวงพ่อพุทธโสธร หลวงพ่อวัดบ้านแหลม วัดป่ามะไฟ ตำบลโคกไม้ลาย อำเภอเมือง สิ่งที่น่าสนใจภายในวัดป่ามะไฟ คือนมัสการพระพุทธอุดมผล พระประธานในอุโบสถ นมัสการรูปเหมือนสมเด็จพุทธาจารย์โต พรหมรังสี และรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อเสงสุขิโต เกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัด พร้อมสัมผัสกับสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดเฉลิมพระเกียรติ ที่บริเวณภายในวัด สงบ สะอาด สว่าง ร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ที่อุดมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์ และอุโบสถที่สวยงาม วัดโบสถ์ ตำบลวัดโบสถ์ อำเภอเมือง ปราจีนบุรี สิ่งที่น่าสนใจในวัดได้แก่ พระพุทธรูปสามองค์ ประดิษฐานอยู่ริมแม่น้ำ คือ พระพุทธรูปปางลีลา พระนามเดิมว่าพระสิริมงคลนิมิตร พระพุทธรูปปางประทับนั่งห้อยพระบาท พระนามว่าพระสัพพสิทธินาวา และพระพุทธรูปปางประทับนอน พระนามว่าพระมหาชินไสยาสน์ สักการะสังขารเจ้าคุณมงคลมุนี อดีตเจ้าอาวาสและเจ้าคณะอำเภอที่สังขารไม่สลายตามกาล วัดบางคาง ตำบลรอบเมือง อำเภอเมือง ปราจีนบุรี วัดบางคาง เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี เคยเป็นที่ตั้งค่ายพักแรม กองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สิ่งที่น่าสนใจภายในวัด สักการะพระมงคลสุนทร พระพุทธรูปหินทรายอายุร้อยกว่าปี พระพุทธรูปปางลีลา พร้อมอัครสาวก วิหารทรงจัตุรมุข ประดับลวดลายสวยงาม หอระฆังทรงแปดเหลี่ยม และพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พุทธอุทยานหลวงปู่สด ตำบลบ้านนา อำเภอกบินทร์บุรี พุทธอุทยานหลวงปู่สด วังพญานาคสี่ตระกูล หรืออุทยานพญานาค เป็นอุทยานที่สร้างขึ้นโดยนายณรงค์เพียรผักแว่น ช่างปั้นงานศิลปะฝีมือเอก ได้เกิดนิมิตเห็นหลวงปู่สดลอยอยู่กลางบึงน้ำ จึงปั้นรูปปั้นหลวงปู่สดขึ้น และนำมาประดิษฐานอยู่กลางบึงน้ำนั่นเอง และต่อมาก็ได้สร้างพญานาคอีกสี่ตัว แบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่ คือ ตระกูลวิรูปักษ์ พญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลเอราปถ พญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลฉัพพยาปุตตะ พญานาคตระกูลสีรุ้ง ตระกูลตัณหาโคตมะ พญานาคตระกูลสีดำ ด้วยความสวยงามของรูปปั้นพญานาค ทำให้นักท่องเที่ยวที่มีความเชื่อเรื่องพญานาค เดินทางมาที่นี่เพื่อขอพรต่อพญานาค ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือและสักการะรูปปั้นหลวงปู่สด สนับสนุนการท่องเที่ยวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานนครนายก